เดี๋ยววันนี้เราจะมาส่งแหนบนะครับ แหนบทั้งหมดที่อยู่บนรถนี้ก็คือ สาม คันนะฮะ คันแรกก็จะเป็น อ่า Revo โฟร์ Win นะครับ แหนบ Revo โฟร์ Win อันนี้คู่แรกก็จะไปที่เกาะสมุยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชิ้นที่สองก็จะเป็นเกาะสมุยเหมือนกันนะครับ แต่เป็นไททันโฟร์วินนะครับ ชิ้นนี้เป็นไททันโฟร์วินทั้งคู่ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Revo โฟร์ Win นะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ เราจะทำการดัดนะครับนะฮะ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเราจะทำการดัดลงเยอะกว่าข้างหลังนะครับ ซึ่งด้านหน้าจะโค้งกว่าด้านหลังเห็นไหมครับ แหนบโฟร์วินเราจะทำการดัดแล้วก็ส่งให้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเอาไปติดตั้งได้เลยนะฮะ ไปถึงบ้านก็ยกใส่รถก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ลองวัดหาซื้อสาแหรกเอาเองนะ ส่วนกล่องเนี้ยนะฮะ ก็มีลูกยางปลายแหนบนะครับ ลูกยางปลายแหนบแบบนี้เอาไปใส่นะครับ ถ้ามันหนาลูกยางปลายแหนบหนาก็ตัดทิ้งได้นะครับ ใช้มีดตัดทิ้งได้นะครับ คือเราจะทำการดัดให้เพราะว่า Revo โฟร์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถตัว Titan โฟร์ หรือว่ารถอะไรโฟร์ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แหนบข้างหน้าเขาจะนอนลงเยอะนะครับ เราต้องทำการดัดข้างหน้านะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ด้านหน้าก็คือจะมีตัวหนังสือแหละพูดง่ายๆนะครับ <laughs> แล้วก็เขาจะทำการดัดโค้งลงเยอะพอสมควรนะครับ คู่แรกนี้ไปสมุยนะครับ นี่ครับก็ไปมีอุปกรณ์ครบนะครับ ถ้าท่านใดสั่งแหนบอย่างเดียวก็เราก็ส่งให้ได้นะครับ นี่ฮะชุดแหนบก็จะประมาณนี้นะ นี่ฮะให้ดูโอ้ดัดโค้งให้สวยงามเลยนะครับ เอาละครับนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้แหนบของรถโฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟรุ่นไหนก็แล้วแต่ลองทักทายมานะ ผมก็จะทำการดัดแล้วก็จัดส่งไปให้สามารถที่จะเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับไปติดตั้งได้เลยนะฮะเราทำการส่งให้แล้วก็ <coughs> ขอเช็คเครดิตนิดนึงนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สั่งของผมไปเนี่ยนะฮะถึงไม่ถึงยังไงนะฮะคอมเมนต์มานิดนึงบางทีเพื่อนๆสั่งซื้อของราคาเป็นเฉียดหมื่นหรือว่าเป็นหมื่นอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าที่จะโอนก่อนจะให้เก็บปลายทางนะครับเช็คเช็คเครดิตให้ผมด้วยนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าผมจัดทำทำส่งแหละแต่ว่าชุดเนี้ยผมติดค้างมาประมาณสามวันเพราะว่างานเราเยอะแล้วแล้วก็ช่างเขาดัดให้ไม่ทันนะครับเราก็ทำการดัดให้ส่งทีหลังแต่เดี๋ยววันนี้ก็จะไปแล้วล่ะจะไปส่งแล้วล่ะเดี๋ยวเช้านี้ไม่เกิน สิบเอ็ดโมงต้องขึ้นเครื่องแล้ว <laughs> เกาะสมุยนี่รู้สึกว่าค่าส่งจะแพงกว่าชาวบ้านเขานะเพราะว่าเขาจะต้องข้ามเรือนะฮะรู้สึกว่าค่าขนส่งของเกาะสมุยเนี่ยน่าจะเป็นพอๆกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะครับค่าขนส่งจะแพงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับผมคิดค่าขนส่งเอาแค่ธรรมดาธรรมดาพอนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปส่งให้กับลูกค้ากันครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับแหนบโฟวินนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้แหนบโฟวินก็ทักทายมาได้นะครับขึ้นเรือ <laughs> เตรียมขึ้นเรือครับ